อยากกินอันนี้
ร้อนๆได้ครับ
จะสุก
จะได้แล้วครับ
ไปข้างล่างให้ร้อนๆข้างล่างให้
งาน หมูครับหมู ของดีสี่ภาคสี่อะไรครับเป็นเมือง
สี่
สี่
เผ่า
สี่เผ่า
มีวันนี้วันเดียวหรือ
มีสี่เผ่าอยู่ในนี้ใช่ไหม
ข้างในนั่นนะครับ
ใจกลางตรงสี่แยกอะค่ะมีมวยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่
มีจนถึงนู่นนะคะลอยกระทงเลย
อ๋อ วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรก
เปิดงานเห็นเขาบอกมาเปิดงานตอน
โชคดีที่วันแรก
วันนี้วันแรกจ้า
เนี่ยคนละไม้เลยสี่ไม้ ไส้กรอกวุ้นเส้นเจ้า อันนี้อะไรนะคะ
น้ำต้น
เป็นสจ
ออมใส่น้
เนี่ยว่าฟังคิดว่าใส่แหนมว่าก็แหนม
ออมใส่น้ำ
พอเปิดนี่ถึงได้รู้ว่าำ
ขายน้ น้ำลำไยค่ะ น้ำลำไย
น้ำไม่แหนม
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงสำหรับงานออกบูธแสดงสินค้า งานแต่งงานคาราโอเกะนักร้องพิธีกรแดนเซอร์ ราคาไม่แพงงาน stage ไฟแสงสี
เครื่องเสียงใหม่ทันสมัยด้วยทีมงานมืออาชีพตรงต่อเวลา
นะครับเชิญเชิญเนาะตัวยกที่กันเข้ามาทำพระพระเนาะ
จะเป็นแบบนี้นะคะลาย
บริเวณที่ใน
อันนี้ทำกุศลด้วยค่ะ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้
ยังไม่เสร็จเลย
เข้าเลย
เสร็จแล้วค่ะก็เป็นแบบนี้แหละ